โอเคขึ้นเลย
คือมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาก็คือว่า Boom Channel เองก็ได้รับเชิญเนาะเข้าไปร่วมงานที่เรียกว่าเป็นงานแถลงข่าวเปิดตัวภาพยนตร์ชุดหรือว่าซีรีส์นะฮะสัญชาติไทยเรื่องใหม่ล่าสุดจาก
เออ
ค่ะ
Netflix ประเทศไทยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ชื่อว่า Bangkok Breaking มหานครเมืองลวงหอหีบมันจางๆไปนะฮะที่จะเข้าฉายใน
ลวงอืม ดูค่ะ
Netflix เนี่ยประเทศไทยเนี่ยวันที่ 23 กันยายนนี้มีจำนวนทั้งสิ้น 6 ตอน คราวนี้ก็เป็นการร่วมงานกันระหว่างคุณก้องเกียรติขมสิรินะฮะกับปราบดาหยุ่นนะฮะมาเป็นโปรดิวเซอร์เป็นผู้จัดแล้วก็ผู้อำนวยการผลิตเนาะในการทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมา
อืม เป็นโปรดิวเซอร์
ซึ่งจริงๆแล้วก็ถ้าเทียบกับพล็อตนี้ก็คือพล็อตแบบบ้านเมืองปกติเรานี่แหละ <laughs> ไม่ต้อง
ใช่
ในซีรีส์หรอกไม่ต้องในหนังหรอกก็คืออย่างนี้แหละก็เป็นอย่างนี้แหละ
คือถ้าถามว่าเรื่องนี้อาจจะ mass ไหมก็น่าจะ mass เพราะว่าบ้านเมืองประเทศไทยตอนนี้ก็ก็ได้อยู่กับเมืองหลวงอะค่ะ
ก็ค่อนข้างแมส
เออเขาค่อนข้าง mass นะค่อนข้าง mass นะ
เออก็ mass นะ
เพราะว่าพี่ก็ไปอยู่ในห้อง
คืออย่างนี้มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาก็คือ
เริ่มเลยเหรอ
<laughs> เริ่มเลยเออ
โอเค
ได้เลยเหรอ
โอเคขึ้นเลย
คือมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาก็คือว่า Boom Channel เองก็ได้รับเชิญเนาะเข้าไปร่วมงานที่เรียกว่าเป็นงานแถลงข่าวเปิดตัวภาพยนตร์ชุดหรือว่าซีรีส์นะฮะสัญชาติไทยเรื่องใหม่ล่าสุดจาก
เออ
ค่ะ
Netflix ประเทศไทยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ชื่อว่า Bangkok Breaking มหานครเมืองลวงหอหีบมันจางๆไปนะฮะที่จะเข้าฉายใน
ลวงอืม ดูค่ะ
Netflix เนี่ยประเทศไทยเนี่ยวันที่ 23 กันยายนนี้มีจำนวนทั้งสิ้น 6 ตอน
อืม
อืม
และก็แถลงข่าวผ่านซูมไปแล้วนั่นเองนะฮะก็จะเป็นสตรีมมิ่งเรื่องที่2นะฮะถัดจากเคว้งเลยนะอันนี้เป็น original เลยเนาะถัดจากเคว้งที่พาเราเคว้งคว้างไปนานมาก
นานนะ ใช่
อันนี้จะเคว้งไหมเนี่ย
เคว้ง
เอ๊
ไม่รู้เหมือนกัน
ะนะจะเป็นยังไงนะ
เคว้งภาคสองเหรออันเนี้ย
ไม่ใช่แหละไม่ใช่แหละเพราะว่าผู้กำกับก็คนละคนกันแล้วเนาะเพราะว่าคราวนี้เนี่ยคนที่กำกับก็คือพี่ก้องเกียรติขมสิรินะฮะหรือว่าคนที่เคยดูผลงานเก่าๆของเขาล่าสุดเก่าล่าสุดไหมเก่าล่าสุดก็คือขุนแผนฟ้าฟื้น
<laughs> อืม ไม่เก่าอีก อ๋อคุณแผน
ที่มาริโอเล่นเนาะ
ใช่ที่มาริโอเล่น
แฟนฉันเอง
ที่ออกมาเป็นแบบเหมือน musical หน่อยๆช่วงแรกแล้วหลังๆก็คือก็
อ่า
musical ก็หายไป
ฉันขอยอมรับเลยนะว่า
เออ แล้วก็กลายเป็นแฟนตาซีเป็นแบบสุสาครเนาะ
แล้วก็เป็นแฟนตาซีไปแบบสุดสาคร
เหรอ อ๋อฉันจะยอมรับเลยนะว่า
ไม่คือแต่ว่าขุนแผนขุนช้างขุนแผนมันขุนช้างขุนแผนมันแฟนตาซีอยู่แล้วไงมันมีแบบผีมีปลุกเสกมีของมีอาคมเงี้ย
ไม่ได้ดู เออใช่ ใช่มันมีผีเออ
แต่อีกเรื่องหนึ่งที่อาคมเหมือนกันก็คือเรื่องที่ชื่อว่าขุนพันธ์
อืมเคยดูไหมขุนพันธ์
ขุนพันธ์
ขุนพันธ์
คุณแผนขุนพันธ์ไม่รู้
ขุนพันธรักษ์ราชเดช
ขุนพันธ์ คือชอบงานเก่าก็คือขุนพันธ์2อ่ะที่แบบอยู่ๆออกมาเป็นเหมือนอเวนเจอร์เลยอ่ะ
อืม
เหมือนอเวนเจอร์เลย
แปลว่าต้องไปหาดูใช่ป่ะเนี่ย
เหมือนอเวนเจอร์อะไรเงี้ยคราวนี้ก็เป็นการร่วมงานกันระหว่างคุณก้องเกียรติขมสิรินะฮะกับปราบดาหยุ่นนะฮะมาเป็นโปรดิวเซอร์เป็นผู้จัดแล้วก็ผู้อำนวยการผลิตเนาะในการทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาแล้วก็ได้นักแสดงนำ2คนนะฮะที่ชื่อว่าเวียร์
อืม เป็นโปรดิวเซอร์
ศุกลวัฒน์พี่เวียของเรานั่นเองนะฮะกลับมาอีกแล้วนะ
และใช่พี่เวียสุดหล่อ
อืม
ฮะแล้วก็มีออมสุชานะฮะมานะยิ่งเขาก็บอกว่าคนนึงอ่ะมาจากต่างจังหวัด
อืม
คือเวียเนี่ยมาจากต่างจังหวัด
อ่าฮะ
แล้วก็เหมือนจะเข้ามาเพื่อแบบมาทำงานมาหาโอกาสมาเผชิญโลกแห่งความฝันที่กรุงเทพ
อืม
เมืองแห่งมหานครหลวงนี้แล้วก็ต้องพบเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นจนเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยคืออะไรเนี่ยยังไม่รู้
ใช่
อืม
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
และถ้าเราปฏิปต่อกันดีๆคนหนึ่งก็คือในส่วนบทสัมภาษณ์ของคุณออมสุชา
อืม อืม
อืม
นะฮะที่เขาบอกว่าจริงๆแล้วบทบาทของเขาก็คือการเป็นนักข่าวที่ชื่อว่าแคทนะฮะเป็นนักข่าวที่เข้ามาแล้วก็เหมือนแบบทำข่าวเพื่อขุดคุยเรื่องราวความจริงบางอย่างที่เกิดขึ้นในประเทศนี้ในกรุงเทพนี้
อืม อืมอยากจะเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนอ๋อ
อย่าเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชน
อืม
นะฮะอะไรประมาณนั้นแต่ว่าต้องเสี่ยงชีวิตในการเปิดโปงความลับ
อืม
ก็นิดนึงอะเนาะ
ซึ่งจริงๆแล้วก็ถ้าเทียบกับพล็อตนี้ก็คือพล็อตแบบบ้านเมืองปกติเรานี่แหละ <laughs> ไม่ต้อง
ใช่
ในซีรีส์หรอกไม่ต้องในหนังหรอกก็คืออย่างนี้แหละก็เป็นอย่างนี้แหละ
คือถ้าถามว่าเรื่องนี้อาจจะ mass ไหมก็น่าจะ mass เพราะว่าบ้านเมืองประเทศไทยตอนนี้ก็ก็ได้อยู่กับเมืองหลวงอะค่ะ
ก็ค่อนข้างแมส
เออก็ mass นะ
เขาค่อนข้าง mass นะค่อนข้าง mass นะอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะแบบถ้าเวลาที่แบบมีคลิปหลุดปกติแล้วคนที่โดนฟ้องก็จะเป็นคนที่เอาคลิปมาปล่อยนั่นเองอะไรเงี้ย้
เออ โอ ถ้าเปรียบจะเหมือนออมสุชาก็คือ
เออ
เป็นไอ้นี่อ่ะข่าวอะไรวะไอ้นั่นอะชื่ออะไรนะช่องสามอะ
ถาปณี
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ใครอะ
ดาราดาราดารา
ดาราด้วยเหรอ
โหนกระแสโหนกระแส
ผมก็ใส่หนุ่มกรรชัย
อ๋อพี่หนุ่ม
อนุ
พี่หนุ่ม
กรรชัย
กระชัย
กรรชัย
เนี่ยหนูว่าใช่
ไม่แต่ว่า
แต่ว่าเป็นข่าวบันเทิงไม่ใช่เหรอ
เลยละ อันนี้เป็นสื่อมวลชน
ฮะ สื่อมวลชนเฉยๆเลยนะเป็นนักข่าวรุ่นใหม่อะไรอย่างงี้
เป็นนักข่าวแบบ ไปตามถ่าย
อะไรอย่างงี้แต่ว่าอย่างหนุ่มกรรชัยนั่งอยู่ในสตูไงไม่ได้ไปตามถ่ายเก็บขนาดนั้น
เออ เออใช่แต่ก็คงจะเป็นสถาปนิกได้อยู่
นี่ก็เรียกว่าเหมือนเป็นการแมทชิ่งกันเนาะระหว่างบรรยากาศในกรุงเทพนะกับการที่เอาเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของการเอาการสื่อสารที่แบบเดี๋ยวนี้คนก็สามารถที่จะมีกล้องมีโทรศัพท์ที่สามารถที่จะเก็บถ่ายเพื่อแบบบันทึกเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นหรือเหตุการณ์ที่คิดว่าไม่ชอบมาพากลได้ทีนี้เนี่ยก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องจะเกี่ยวข้องอะไรแต่ว่าเรื่องนี้มันมีที่เขา
อืม
spoil มาหน่อยหนึ่งที่เขาเล่ามาหน่อยหนึ่งก็คือ
อืม
มันเป็นเรื่องของการค้นหาความจริงผ่านโลกของอาสาสมัครกู้ภัยที่ถูกนำมา
อืม
keyword แล้วก็เป็นภาพอยู่ใน key visual ของตัวงานภาพที่เป็นเหมือนจะเป็น cover page ด้วยเนาะที่จะมีรถกู้ภัยอยู่
มีรถกู้ภัยอยู่ในภาพ
ตรงกลางซึ่งเรายังไม่รู้ว่า
มันเกี่ยวข้องอะไร
มันเป็นยังไงมากแล้วก็ใน teaser ที่ปล่อยออกมาก็บอกก่อนว่ามันคือ teaser นะมันก็คือให้เราเห็น
อืม
mood ให้เราเห็นภาพว่าภาพใดๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นแนวไหนนะมันจะ
เห็นแนว ประมาณ
action ประมาณนี้นะมันจะมีความระเบิดตูมตามประมาณนี้นะแล้วก็จะเห็นรถลอยบ้างเราจะเห็นรถคว่ำตูมระเบิดกระจายไฟไหม้แล้วก็มีคนที่เหมือนจะเป็นกู้ภัยเข้าไปดูในพื้นที่อาคารอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง teaser ก็ยังไม่ได้บอกเล่าอะไรเรานอกจาก mood เหล่านี้คือส่วนใหญ่ถ้าเราจะว้าวเนี่ยตอนนี้เราว้าวภาพของตัวงานที่ถ่ายเป็น
ก็คือ
visual งานภาพก่อนเฮ้ยงานภาพมันดูอินเตอร์นะเฮ้ยมันดูทันสมัยมากมันดูมีความหวือหวากับ ความระเบิดตูมตามที่ดูมี
mood and tone เขาโอเคเหรอ อ่าอืมอืมอืม
mood action มาละ เนี่ยเราได้เห็นประมาณนี้นี่คือสิ่งที่ teaser แรกบอกเรามา
อืม
อืม
ทีนี้ถามว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงนั้นมันจะเป็นการไปค้นหาถึงต้นตอขนาดไหนความ dark ความมืดที่ใช้คำว่ามหานครเมืองลวงเนี่ยมันจะไปถึงคำนี้ได้ขนาดไหนเนี่ย
งั้นก็ต้องรอดู
ก็เลยต้องรอดูไปก่อนเพราะว่านี้ยังไม่ใช่ trailer ที่ออกมาวันนี้ที่แถลงข่าวก็ยังไม่รู้เรื่องย่อด้วยนะ
มา ใช่เขาไม่บอกอะไรเลย
ใช่
คือในอยู่ในนั้นก็ไม่รู้เรื่องนอกจากที่เขาเล่า
บอกแค่ ไม่รู้เรื่อง <laughs> ใช่
อันนี้ยังไม่มีอะไรมันยังไม่มีอะไรเลยเพราะรอติดตามกันทีนี้มันก็จะมีสิ่งหนึ่งที่เขาส่งมาด้วยตอนงานแถลงข่าวก็คื
สิ่งนี้
อสิ่งนี้นะฮะมันคือ มันคือ
ตอนแรกอ่ะก็เดาๆแต่คือดูจากกล่องก็รู้เลยแหละ
ไปดูจากกล่องก็รู้แหละว่ามันน่าจะเป็นของกิน
ออกแบบ ของกินอะไรจีนจีนจีนๆแล้วก็
เออเป็ดปักกิ่ง
<laughs> ไปกินอัดแกะอัดกล่องเหรอ
เอากินอะไรจริง
คือซีรีส์เรื่องนี้เข้าวันไอ้นี่เหรอวันไหว้พระจันทร์ปะ
เดี๋ยวดู
ๆเออยังไม่ได้เช็คเหมือนกัน
เดี๋ยวจะเช็คด
ดูซิดูซิดูซิแสดงว่าเข้าช่วงวันไหว้พระจันทร์อ๋อเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงส่งอันนี้มาให้ก็คือให้คุณเอาไปเตรียมไหว้พระจันทร์ก่อน
ู อ๋อ
พอไหว้พระจันทร์เสร็จแล้วก็ค่อยมาดูซี
อ้าว
เหรอ
รีส์
เออ
นี่หรอ
23
ก็คือเปิดออกมาดูนะกล่องก็ดีนะแล้วก็เปิดมาดูแล้วก็คือข้างในโอ้มีนี่ด้วย
ไม่มียังไง
ข้างในมีอย่างนี้มีเหมือนเป็น่การ์ดเหมือนเป็นการ์ดเชิญกล่าวสั้นๆหน่อยว่าอันนี้คือตัวหนังนะอะไรอย่างนี้แล้ว
ใช
อืม
ก็เปิดมาข้างหลังก็คือบอกว่ามึงอย่ารู้เยอะเลย ไปดูเอาในหนัง
<laughs>
แล้วให้การดมาทำไม
อย่ารู้เยอะ
<laughs> อย่ารู้เยอะเลย
ก็คืออย่ารู้เยอะ
เป็น snack ตอนนี้เหรอตอนดูซีรีส์เหรอ
ผมเป็น snack ที่แบบแปลกดีเหมือนกันอะ
มี 6 ตอนเนี่ย ตอนละชั่วโมงมานั่งกิน
นั่งกินไปกลางคืน
ครึ่ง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 แบ่งกิน
นี่คือเอาไปไหว้พระจันทร์ก่อนนะแล้วก็ค่อยไปดู
<laughs>
จริง
ซีรีส์
หรอ
แล้วส่งขนมไหว้พระจันทร์มาจริงๆด้วยแล้วข้างหน้าแบบประทับเป็นแบบ Bangkok Breaking ใช่ป่ะ
เออเป็น
อืม
มีไส้อะไรให้เราบ้างมีลูกบัวไข่เนาะอันหนึ่ง
โลโก้ของซีรีส์
อันนี้เป็นโง่ยิ่งไข่
หัวยิ่งไข่คืออะไรอ่ะอะไร
มีหมอนทองไข่นะแล้วก็มีหมอนทองธรรมดาที่ไม่ใส่ไข่แต่ชอบความแบบประทับตามาให้แล้วเป็นแบบ Bangkok Breaking อ่ะ
หมอนทองธรรมดา ใช่ ไหมเขาแบบมีความแบบประทับตามีเอ้ย
เนี่ย
มีกิมมิค
อืม
โง่ยิ่งคืออะไรไส้โง่ยิ่งเป็นไส้อย่างหนึ่งที่ยอดนิยมในช่วงวันไหว้พระจันทร์เป็นเมล็ดพืช5ชนิดที่เป็นส่วนผสมของไส้โง่ยิ่งโดยทั่วไปแต่ละธัญพืชจะมีความหมายมงคลเช่นเมล็ดแตงโมอัลมอนด์วอลนัทงาขาวเม็ดมะม่วงหิมพานต์เป็นต้นไป
น่าจะเป็น อ๋อ
ธัญพืช
ธัญพืช
หมูยิง
นอกจากนี้อาจเติมความอร่อยด้วยฟักเชื่อมเปลือกส้มหยิวมะกรูดหมูแฮมมีหมูแฮมด้วยและมีมันหมูด้วยนะ
อ๋อ
อุ๊ยมีเหรอมันรวมอยู่กับธัญพืชได้
มันสามารถรวมไปได้เหรอ
เออว่ะ
อันนี้ก็แปลกดีเหมือนกันก็ถือว่าเป็นของว่าง
ก็คือเป็นของที่เราไม่คิดว่าเขาจะส่งมาได้แบบ
แต่ว่าวันนี้เราจะยังไม่กินอันนี้ถูกไหม
ยังไม่กิน
อ่ะเราจะเก็บไปไหว้เจ้าก่อนเอา
ใช่เราจะเก็บไว้
ต้อง
ไปเก็บไปไหว้เจ้าคือถ้าให้เดากับของว่างที่เขาส่งมาเนี่ยหนึ่งอ่ะคือวันไหว้พระจันทร์คือช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงไหว้พระจันทร์
เรา
อืม
อืม
เขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยไหว้พระจันทร์แล้วก็เลยส่งมาในช่วงวันที่เข้าพอดีไหว้พอดีก็จะได้เข้าธีมถูกปะ
เอาให้ไหว้ เออ
กับอีกเรื่องหนึ่งอ่ะมันอาจจะต้องมีตัวละครบางตัวที่เป็นแบบผู้ใหญ่หรือว่าอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับความดำมืดในเรื่องนี้ที่มันมีความจีนๆอยู่
เอออาจจะเป็นแบบนั้นได้
เออเออมีความเป็นไปได้
เพราะว่าอย่าลืมว่าอาจจะมีแบบความเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นแบบนักธุรกิจจีนๆอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
ที่มีผลประโยชน์อะไรบางอย่างอยู่ในนี้ด้วยหรือเปล่านี่คือ spoil จากของว่างที่เขาส่งมาให้ซึ่งไม่รู้จะถูกหรือผิด
ของไหว้ ใช่
ก็คือเดาไปก่อนนั่นแหละ
ถ้าเดาถูกก็คือแบบพูดกับอย่างนี้นะ
อุ๊บ
ไอ้บ้ารู้ได้ไงวะอย่างเงี้ย
พูดกับอุ๊บแล้วนะ
ไม่เป็นไรจะส่งให้เขาดู
<laughs>
อะไรประมาณนี้ดังนั้นแล้วก็ฝากติดตามสำหรับภาพยนตร์ชุดเนาะหรือว่าซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะฮะก็กำลังจะเข้าสู่
ใช่
Netflix ประเทศไทยในวันที่ 23 กันยายนนี้มีทั้งหมด 6 ตอนด้วยกันนะครับชื่อว่า Bangkok Breaking นั่นเอง
อย่าลืมรอดูนะคะ